โอ้ยหล่อโคตรเลยเนี่ย โคตรเท่อะเก่งมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Big Fitting TwoWorlds นะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศเป็น vlog เหมือนเดิมไปฝากทุกคนนะฮะอย่างเคย ตอนนี้ก็เขาก็ fitting ไปได้สักพักแล้วแต่ว่าเจมส์เนี่ยติดธุระตอนเช้าก็เลยเพิ่งมาถึงตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะคะ กำลังเข้มข้นเลยค่ะอุ้ยตอนนี้พี่แม็กออกมาเช็คความหล่อมาเลย สวัสดีค่ะคุณอุ้ย
ครับสวัสดีครับ
อุ้ยเป็นอุ้ย
แม่ต้องพาไปเลเซอร์แล้วล่ะ
อุ้ยใครทำอะไรพี่แม็ก
วันก่อน
โอ้ยไปเรื่องไปเรื่องไปเบย
กิ่งไม้บาทครับ
อ๋อเป็นกิ่งไม้บาท
คนดูกลัวไหมคนดูกลัวไหม
ได้อยู่นะ
ใช่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์
อ่าอ่าเป็นไงล่ะ
เขี้ยวเสือ
เป็นไงล่ะไปไปไปวุ่นวายข้างในกันก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองเจ็ด
ฉันไปยี่สิบ
หนูไอสองเจ็ด
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะ
วันนี้เหรอครับกินน้อยมากเมื่อวานแล้วก็คือ lean มากๆแล้วก็เพื่อจะมาถ่ายวันนี้แหละครับตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเจ้าครั้งแรกเลยนะในการ fitting อะไรเงี้ยครับก็คือดึง character เจ้าออกมาในการ fitting ก็เป็น scene ที่เหมือนแบบว่าเราสองคนมีปัญหากันอยู่แล้วครับผมคือเจอก็ต้องแบบเตะต่อยเตะตีครับ
เจอก็เจอก็ซัดหน้าเลยครับ
เอาก็ดีเป็นครั้งแรกครับในการถ่ายคู่กัน
นัตสิทธิ์เข้าซีละก็ต้องแบบว่า น่ารักมากลูก
Very good เลยครับ
น้องคามเศร้ามาก
เริ่มเศร้าเดี๋ยวพี่ไทยจะไปดามหัวใจให้เองครับ
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้กำลังถ่าย fitting นะครับผม กับ Two Worlds Series
รับบทเป็นอะไรคะ
ผมรับบทเป็นภูผาครับ
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างคะพี่กัน
เตรียมตัวมาโดยการไม่รู้เลยครับทำปกติ ไม่มีการเตรียมตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็มามาแล้วก็มาเลยนะครับรอติดตามได้เลยครับ
อยากจะได้ชุดพี่ภูผามาใส่บ้างเลยครับดูแบบเป็นแบบดูเป็นชุดคนมีตังค์อ่ะ
เหรอฮะ
แต่ส่วนของน้องคามก็
ก็มีตังค์นะครับเนี่ย
มี
อันนี้คืออะไรฮะ
เป็นสร้อยครับผม
สร้อยอะไรครับ
สร้อยที่ผมถักเองแล้วกัน
อ๋อ เล่นซะด้วยอันนี้จำไว้นะฮะดูถามว่าเดี๋ยวตอนถ่ายจะจะเล่นว่าถักเองหรือเปล่า
เก่งมากโอ้ยหล่อโคตรเลยเนี่ย โคตรเท่อะ
สวัสดีครับผมยูฟ่าครับผม
ผมโบอิงครับทำอะไรนะ
เน้นเรา fitting เรื่อง Two Worlds ครับผมผมรับบทเป็นเปรมครับ
ผมเป็นบวยครับ
นี่
เป็นลูกน้องฝั่งพี่แม็ก
เรียกว่าฝั่งเซอร์เซอร์นะ
เซอร์เซอร์เดินป่าลุยป่า
ลุยป่าเนาะ
ตื่นเต้นไหมวันนี้
นิดหน่อย
ผมเฉยๆครับ
เดินออกมายังไม่ทันได้กินน้ำเลยอ่ะเขาเรียกไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วอ่ะ ลูกกลัว
มาตั้งแต่หกโมง
เตรียมตัวมายังไงบ้างคะวันนี้
เตรียมตัวมาดีมากครับเมื่อวานตัดน้ำกินแต่แป้งเพราะวันนี้เดี๋ยวจะมีถอดเสื้อ
อ๋อวันนี้เต็มร้อยไหมคะ
ร้อยยี่สิบ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ
เลยค่ะ
นี่เป็นไงบ้าง ลูกรักชนะคนนี้
ลูกชื่อขาแม่ชื่อ
อุ้ย
ไม่ครู แม่เป็นครูของหนูเสมอ
แล้วเมื่อกี้ออกแล้วนะ เหมือนลุงนรกอะ ความโหดของพี่ไทยคือตอนนี้เรามีพ็อปเป็นมีดแล้วซึ่งเป็นมีดจริงๆแต่ว่าเราลบคมออกไปแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเรื่อง safety เลยเรา safety เนาะพี่แม่แม่เนาะ
ลบคมเรียบร้อยค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้ค่อนข้างมีการสวิชอารมณ์ที่แบบ contrast สุดๆครับผมเริ่มแรกเราโพสปกติก่อนเสร็จแล้วเราก็มาแบบดราม่าแบบดราม่าสุดๆเลยแบบว่านึกถึงน้องคามที่ต้องสูญเสียคุณแม่ครับแล้วก็สูญเสีย ภูผาที่เขารักไป แล้วพอหลังจากเสร็จดราม่าปุ๊บอันต่อมาคือยิ้มแย้มแจ่มใสเลยจ้าครับผมก็ต้องแบบสดใสร่าเริงครับก็ค่อนข้างแบบเป็นการสวิตช์อารมณ์ที่แบบทันทีอยู่เหมือนกันแต่ว่าผ่านมาได้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณแบบทางพี่เพชรพี่เขตพี่เจมส์ทุกๆคนเลยครับช่วยคอยบีบนะช่วยแบบคอยบอก trick ต่างๆผ่านมาได้ครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบที่เรา fitting กันวันนี้นะครับ ยังไงเต็มที่อยู่แล้ว
จับหน้าหน่อยครับ
สู้ครับ
เป็นไงบ้างคะ นี่เขาไม่ปล่อยผ่านเลยครับเขาฟิตตลอดครับคนเนี้ย แหม มีเวลาไม่ได้เลยคนเนี้ย แก๊งเราอ่ะอยู่ไหน
แก๊งสามชาติเหรอเนี่ย
แก๊งเราอยู่ไหนอ่ะ
มัมเท่งโหน่ง แก๊งผมเดี๋ยวรอก่อนครับผมเขาต้องเรียบร้อยนิดนึง ใช่นี่มันแก๊งลุยป่า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้ว
ฮะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีครับมึนดีนักแสดงเยอะมากครับวันนี้เรา fitting กันเป็นสถิตินะครับก็นักแสดงทั้งหมดของเรื่องต้องมา fitting ในวันนี้ทั้งหมดนะวันเดียวได้คิววันเดียวก็ เต็มที่ครับ
เพราะว่า ดันใส่ออกมาเป็นหนุ่มออฟฟิศที่ดูมีอายุ
ใช่
เปลี่ยนชุดแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ ชุดนี้ก็มีความเป็นชาวเขาเพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่านัทชอบ detail ตรงนี้มากๆครับที่เขาจะมีแบบเหมือนเป็นความแบบเป็นผ้าเป็นเป็นลายแบบสไตล์ไทยๆอะไรเงี้ยนัทชอบมากครับ
อุ้ย
อุ้ยบ้า
ไอ้นี่บ้าเอ้ย
อาการมันเป็นยังไงคุณนะ
อาการมันคือเริ่มง่วงแล้วคุณนา
คุณนาจะนอนยาวแบบนี้
กำลังจะลงรูปไรผมน้อง
ไหน
ตกหลุมรักจอนลูก
ตา เป็นไงครับ fitting
หนาวครับแขนกุด แอร์เย็นมาก
วันนี้ทุกคนหล่อไหมคะ
หล่อมากโดยเฉพาะเนี่ยพี่เกตันทัพ
โดยเฉพาะใครนะ
พี่เกตันทัพ
หล่อสุดในกอง
จริง
โอ้ส่วนนี้เปลี่ยนลุคมาเป็นไทยสองเรียบร้อยแล้วครับ
ไทยสองว่ะ
ไทยสอง
ไทยโลกสองครับ
ไทยโลกสอง
ไม่มีรอยแผลเป็นละมีแต่แผลเป็นที่ใจ
เฮ้ย
ทางอยู่ไหนหาทางมาดามใจ
เฮ้ย
อันนี้ใส่หน้ากากอยู่ป่ะคะ
เออนี่นะครับหล่อเกินไปนะครับ
ไม่ ไม่ค่ะหน้าเหมือนอันนี้เลย
ครับครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ เอาแล้ว
โอ้เกินไปป่ะอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกน้องเราอยู่ไหน โอ๊ยไม่ได้
นักกินขนมของจริงทุกคนเออหนึ่งอันเม็ดขนม
ส่งคนแม่ลูกเขาจะเมาท์มอยกันเธอไม่ต้องมายุ่งหรอก
ไม่ได้หรอก
แม่ลูกคุยกันครับ
ใช่ไหม
ลูกชื่อ
ลูกชื่อนัตตี้
แม่ชื่อ
เจมมี่
อุ้ยชื่อแม่ดูน่ารักมาก
เจมมี่และนัตตี้
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์
มีคนหึงเหรอคะมีคนหึงเหรอ
เสียงตายเล็กน้อย เข้าไปดู นักแสดงคนอื่น
เป๊ะฉันก็จะเป๊ะ ถ้าเธอสวยฉันก็จะสวย ฉันไม่ยอมหรอก
inner นี้เลยเหรอแม่
inner นี้ต้องทาน
รับบทเป็นใครคะ
เสียปอครับ
วัน fitting วันนี้เป็นไงบ้าง
คนเยอะดีครับคึกคักมากเลยได้มีโอกาสเจอพี่ๆไม่ได้เจอกันนานมาก คือได้แต่ อยู่ในมีไลน์กลุ่มนะได้คุยกันผ่านไลน์แต่คือไม่ได้มาโอกาสได้เจอกันถ้าจะเจอก็ได้ร่วมงานอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยากาศของของการทำงานก็อีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นไงคะแม่วันนี้
คู่ครับคู่
โอเคค่ะวันนี้เราถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง fitting วันนี้
เอาพ่อกับพี่เพชรเลยความรู้สึก
โอ้เหนื่อยครับ เพราะว่าเรา fitting เยอะมากแล้วเราก็พยายามที่เหนื่อยเพราะว่าเราพยายามหา character ของนักแสดงให้ครบ พยายามเตรียมงานบนโต๊ะให้เยอะที่สุดครับเพื่อที่จะแบบไปเปิดกล้องแล้วเราก็จะได้ทำงานได้เยอะขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันยากเนาะ
ยากยาก
แบบซับซ้อนทั้งเส้นเรื่องทั้ง character อะไรเงี้ยครับก็เลยอะไรที่มันทำได้ก่อนก็ทำ
ขอโทษค่ะขอโทษ พอพ่อกับพี่เพชรบ่นว่าเรื่องนี้มันยากรู้สึก
ยากยากยากแต่ท้าทาย
มันมันยากจริงๆนะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันท้าทายแล้วพอท้าทายเสร็จปุ๊บอะพอเราลงมือทำกันจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกเนาะ
เออสนุกอะ รู้สึกอินกับมันถึงจุดหนึ่งแล้วแบบว่าอยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เหนื่อยแต่ว่าดีมากๆเพราะว่านักแสดงทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมากให้เปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุดกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครบ่น
แล้วไม่ใช่แค่น้องๆพี่ๆแบบว่าหลายคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นเกียรติเป็นสี เพราะหนูเองบางทีก็แบบว่าอุ้ยไม่คิดว่าแบบจะได้เบอร์ใหญ่ขนาดนี้มาเล่นอะไรเงี้ยก็ได้ที่แบบเป็นเพื่อนๆของพ่อด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
happy ค่ะมันน่ารักมาก
แล้วงานที่ออกมาก็ดีด้วยนะผมว่าหมายถึงรูปรูปที่เราได้อะครับก็ค่อนข้างชัดตอนนี้เห็นภาพชัดเลยจากตอนแรกที่มันอยู่แค่เป็นตัวหนังสือบนกระดาษในบทเนาะตอนนี้พอเห็นคนมาใส่ชุดมาลองแบบ
ใช่
acting ต่อให้เป็นภาพนิ่งก็ตามอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ภาพมัน ลอยมาค่อนข้างจะ complete แล้ว
เปิดกล้องพรุ่งนี้เลยได้ไหม
เฮ้ย
ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนครับวันนี้ทุกคนเต็มที่มากแล้วก็ตั้งแต่ที่บอกว่า fitting นักแสดงเยอะมากหลักสิบคนราวเสื้อผ้าไม่รู้มีใครถ่ายไปเลย
มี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 
ก็เห็นกันอยู่ว่าจริงๆเราเต็มที่มากๆจริงสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับผม
ฝากด้วย
ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ
คุณค่ะฝากด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับการ fitting วันนี้นะแล้วก็เป็นแบบว่า Big Fitting TwoWorlds Vlog ของผู้ตุดนั่นเองนะฮะยังไงก็ฝากติดตาม TwoWorlds ของเราด้วยละกันนะฮะแล้วก็ฝากติดตามคลิป vlog ทุกๆคลิปของ TwoWorlds ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งค่ะแล้วมาเจอกันตอนซีรีส์ on air นะคะ